กระปี๋ ชาแนล ค่ะ เพิ่น นี่นี่ โอ้ย ถ่ายยากถ่ายซาค่ะ เวลาเราบ่ถ่าย เวลาเราบ่ต้องการ เพิ่นก็มาบินมาเกาะ ได้อีกตัวหนึ่ง สวยมากค่ะ สีดำแล้วก็มีลายขาว งามค่ะ อันนี้เพิ่นดำไปหมด หัวเพิ่นสิเขียวๆเนาะ อืม หัวสิเขียวๆจักหน่อย นี่นี่นี่ สวยงามค่ะ เออ ป้าก็มัก อืม นั่นล่ะ ป้าก็โอ๊ย จอบซั่วสิได้ อืม เพิ่นก็สิบินมากิน อ่า นี่ป้าเอาดอกแคป่า กินบ่ทันค่ะ แคป่าก็ได้ จ้ะ ป้าก็เอาดอกแคป่ามาใส่เป็น อ่า ปุ๋ยสด ปุ๋ยสดค่ะ นั่นน่ะ อืม ปุ๋ยสด อืม ปุ๋ยสดเนาะค่ะ อืม เพิ่นก็สิบิน บินไปเกาะตรงนั้น เกาะตรงนี้ ค่ะ ค่ะ หาเดียวสีคืออันนี้หลาย จนเราเบิ่งบ่ออกเดะค่ะ นี่ถ่ายก็คือประมาณว่าย้อนแสงนำนั่นล่ะ อืม นี่ค่ะ ตามติดชีวิตเพิ่นเลยเนาะค่ะ ว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดเพิ่นสิไปจั่งใดแหน่ อือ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  อ่า อืม ไปทางใดแล้วล่ะค่ะ อืม ไปไสแล้ว บินไปแล้วแต่บ่รู้ว่าบินไปเกาะไส อ่า นี่ล่ะเพิ่นก็สิ บิน เกาะแถวนั้นแถวนี้อยู่นี่ล่ะ ค่ะ อ่า เนาะค่ะ